สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีค่ะ
Sales on Tour
ทัวร์สวัสดีชาวลาดพร้าวบางกะปิด้วยนะคะ วันนี้อยู่กับลูกศรและ
เจแดนครับผม
เป็น Living Theater ประจำโครงการ The Origin ลาดพร้าวบางกะปิค่ะ วันนี้อยู่กับคอนโดเปิดใหม่นะคะ ติดถนนใหญ่ตึกสูง ใกล้รถไฟฟ้าห้างและโรงพยาบาลค่ะ
และทุกอย่างที่คุณลูกศรพูดมานะครับ ตรงนี้เป็นทำเลที่สามารถเดินเท้าไปได้เลยถือว่าใกล้มากๆเลยครับตรงนี้
ใช่ค่ะ สุดๆค่ะคุณเจแดน แล้วมาในคอนเซปต์ Dynamic of Life นะคะ การใช้ชีวิตที่ไม่หยุดนิ่งค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวด้านในจะเป็นยังไงไปชมกันนะคะ ได้ค่ะ โซนด้านหน้าเลยค่ะ คุณเจแดน ตรงนี้จะใช้เป็นระบบ face scan ใบหน้านะคะ เป็นทางเข้าของทางโครงการค่ะ เปิดเข้ามาค่ะ จะเป็นในส่วนของ grand lobby ของทางโครงการนะคะ ก็จะมีพี่ๆเซลล์ที่น่ารักคอยพาเยี่ยมชมโครงการค่ะคุณเจแดน
ใช่ครับผมตรงนี้
ใช่
ก็พี่จะทำงานของทุกวันนะครับผมทำงานทุกวันเลยตรงนี้เพิ่มเติมไป
ใช่ค่ะแล้วก็ถัดมาทางด้านโซนนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของ grand lobby ของทางโครงการค่ะ ก็จะมีพื้นที่สำหรับการนั่งเล่นพักผ่อนค่ะ แล้วก็ทุกพื้นที่จะมีฟรี Wi-Fi แล้วก็ปลั๊กชาร์จให้ทุกจุดเลยค่ะคุณเจแดน
ตรงนี้ถือว่าค่อนข้างโปร่งนะครับคุณลูกศรสามารถแบบพาเพื่อนมานั่งข้างล่างได้เลยเพิ่มเติม
ใช่ ถูกต้องค่ะ แล้วก็เชื่อมออกไปโซนด้านนอกนะคะ จะเป็นพื้นที่สีเขียวของทางโครงการค่ะ
อ่า
จะสังเกตเห็นว่าจะมีลมพัดผ่านตลอดทั้งวันเลยค่ะคุณเจแดน
ใช่ครับผมตรงนี้
ก็สามารถไปนั่งเล่นพักผ่อนได้นะคะ
ใช่ครับผม
แล้วก็ทางนี้จะเป็นทางเข้าอีกหนึ่งทางของทางโครงการนะคะ จะใช้เป็นระบบคีย์การ์ดค่ะคุณเจแดน
ใช่ครับ
ได้ค่ะ จากโซน grand lobby ที่เราเดินมากันนะคะ คุณเจแดนจะสังเกตเห็นดีไซน์ของทางโครงการค่ะ
อ่า
ว่าจะเป็นเส้นสายแล้วก็เป็นเส้นโค้งค่ะ
ว้าวครับผม
ซึ่งเหมือนกับการใช้ชีวิตที่ไม่หยุดนิ่งในทำเลลาดพร้าวบางกะปิเลยค่ะ
ใช่ครับตรงนี้คือผมมองรู้สึกว่าเหมือนแบบอยู่โรงแรมเลยครับค่อนข้างสวยเลย
ใช่ ค่ะคุณเจแดนแล้วก็เดินเชื่อมมาพื้นที่ส่วนกลางชั้นหนึ่งนะคะ จริงๆโครงการเราส่วนกลางจัดเต็มทั้งหมด 4 ชั้นเลยนะคะคุณเจแดนได้ค่ะ
ว้าว จริงๆผมมองว่าส่วนกลางน่าจะจัดเต็มที่สุดในโซนละแวกนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ส่วนกลางจัดเต็มที่สุดในทำเลลาดพร้าวบางกะปิเลยค่ะ แล้วก็โซนห้องนี้นะคะจะเป็นห้อง Meeting Room ค่ะคุณเจแดนสำหรับลูกบ้านที่อยากจัดประชุมแบบ
อย่างแรก
Professional ก็สามารถมาใช้บริการห้องนี้ได้นะคะ
สามารถ booking ใช้งานได้ใช่ไหมครับอ่าครับผม
ถูกต้องค่ะ แล้วก็โซนด้านซ้ายมือนะคะคุณเจแดนจะเป็นห้อง Co-creation ค่ะ จะเป็นห้องที่สามารถเข้ามา create งานได้ ห้องนี้จะเงียบสงบมากๆค่ะ แล้วก็ถัดมาโซนนี้นะคะจะเป็นในส่วนของห้องสตูดิโอค่ะคุณเจแดน รองรับสำหรับลูกบ้านที่เป็น influ แล้วก็
อ่า
มีไวท์บอร์ดให้เรียบร้อยนะคะ
เดี๋ยวนี้คนแบบไลฟ์สด TikTok บ่อยก็ใช้งานห้องนี้ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเราก็ทำออกมารองรับสำหรับลูกบ้านที่เป็นกลุ่มลูกค้าที่เป็น
อ่า
influ ด้วยค่ะคุณเจแดน
ได้ผมแอบเห็นแบบฟิวเจอร์บอร์ดตรงนี้เพิ่มเติมด้วยแบบว่าอาจารย์แบบสอนออนไลน์ก็ใช้งานได้ผมว่าตรงนี้
ใช่สามารถใช้งานได้นะคะ ก็มีลูกบ้านเข้ามา booking ใช้ห้องนี้เป็นประจำเหมือนกันค่ะ
อ่า
ก็จะสามารถมีประตูนะคะ ปิดกั้นโซนนี้ค่ะเพิ่มความเป็นส่วนตัวได้ค่ะ
เพิ่มความเป็น private ค่อนข้างดีเลยครับตรงนี้เพิ่มเติมไปให้กับลูกค้า
นะคะ ได้ค่ะ ใช่ค่ะคุณเจแดน ได้ยังไม่หมดนะคะ เดี๋ยวถัดมาทางด้านโซนนี้ค่ะคุณเจแดน นะคะโซนนี้นะคะจะเดินเชื่อมไปนิติบุคคลของทางโครงการค่ะ
อ่า
บริหารงานโดยบริษัทพีโมนะคะคุณเจแดนอยู่ภายใต้แบรนด์
ที่นิติ
Origin เองเปิดทำการตั้งแต่
ครับผม
9 โมงจนถึง 1 ทุ่มเลยค่ะเวลารับพัสดุนะคะติดต่อกับทางนิติโซนนี้ได้เลยค่ะ
อ่า
แต่ถ้าอยากรับหลังจากเวลาทำการนะคะโครงการมีรองรับสำหรับ
ใช่
Smart Locker ให้ด้วยค่ะ
คือบางทีผมเลิกงานดึกอย่างเงี้ยมาไม่ทันที่นิติใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะก็มาสามารถใช้บริการโซนห้องนี้ได้
อ่า สามารถแจ้งนิติมาฝากในช่องนี้ได้เลยนะครับผม
ใช่ค่ะ
ของโครงการนะครับจะเป็นระบบคีย์การ์ดเข้าออกหมดเลยใช่ไหมครับลูกศร
ถูกต้องค่ะคุณเจแดน ได้เพิ่มความปลอดภัยนะคะเปิดเข้ามานะคะจะเป็นในส่วนของตัวลิฟต์โดยสารค่ะมีทั้งหมด4ตัวนะคะแล้วก็มีลิฟต์ service แยกอีก1ตัวทางด้านหลังอาคารค่ะ
ได้เลยครับ
ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมส่วนกลางที่ชั้น 4 กันก่อนนะคะแล้วก็โครงการนะคะมีทั้งหมด 644 ห้องนะคะคุณเจแดนแล้วก็
ครับผม
มียูนิตร้านค้าทั้งหมด 4 ยูนิตค่ะตอนนี้มีลอสันเปิดให้บริการแล้วถึงเที่ยงคืนด้วยค่ะ
อ่า มีรหัสฝากท้องช่วงดึกได้เลย
ใช่ค่ะ
เชิญเลยครับ
เชิญค่ะ ได้ค่ะโซนนี้จะเป็นพื้นที่สระว่ายน้ำแล้วก็ฟิตเนสนะคะคุณเจแดนเดี๋ยวเราไปชมฟิตเนสกันก่อนค่ะ
อ่า ได้เลยครับผม ว้าวฟิตเนสกว้างมากๆนะครับ
ได้ ฟิตเนสใหญ่มากๆนะคะ ได้ค่ะ
ครับ
ฟิตเนสของโครงการนะคะจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด3โซนค่ะก็จะมีเป็นโซน weight training นะคะแล้วก็จะมีโซน cardio ด้วยค่ะคุณเจแดน
อ่า
cardio ก็จะมีลู่วิ่งแล้วก็ปั่นจักรยานนะคะ
ว้าวถือว่าเครื่องเล่นครบมากๆเลยครับคุณลูกศร
ใช่ค่ะนอกเหนือจากนี้ยังมีเครื่อง machine ด้วยสำหรับการเพิ่มกล้ามเนื้อนะคะแล้ว
อ่าแบบเฉพาะส่วนใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะใครที่อยากเป็นสายออกกำลังกายเพิ่มกล้ามเนื้อค่ะสามารถมาใช้บริการโซนด้านในสุดได้นะคะแล้วก็การดีไซน์ของโครงการนะคะจะเป็นฟิตเนสแบบตอนยาวด้วยค่ะสามารถ
อ่า
weight training โซนตอนยาวได้ทั้งหมดเลยค่ะคุณเจแดน
ผมแอบเห็นกระจกเยอะมากๆเลยครับตรงนี้
ถูกต้องค่ะแล้วก็ความพิเศษเลยโครงการตั้งใจออกแบบเป็นกระจกแบบ full frame ด้วยค่ะสามารถ take view สระว่ายน้ำแล้วก็พื้นที่สีเขียวโซนด้านนอกได้ค่ะ เพิ่มความ active ในการออกกำลังกายได้นะคะ
ฟินเลยครับออกกำลังกายเห็นวิวข้างนอกตรงนี้
ใช่ค่ะเดี๋ยวจากไปชมข้างนอกแล้วค่ะคุณเจแดนลองไปชมข้างนอกกันนะคะ
ได้เลยครับผมไปชมกัน ข้างนอกของโครงการนี้เป็นตัวของสระว่ายน้ำใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะสระว่ายน้ำแล้วก็มองเห็นเป็นรถไฟฟ้าสายสีเหลืองด้วยค่ะ
ว้าว
ใช่ไฮไลท์ของทางโครงการเลยค่ะ
แสดงว่าโครงการนี้ใกล้กับรถไฟฟ้ามากๆเลยนะครับผม
ใช่ค่ะถ้าไปชั้นบนสุดเนี่ยจะมองเห็นรถไฟฟ้าเลยค่ะแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกรอบโครงการนะคะ ค่ะโซนด้านนอกนะคะคุณเจแดนเราจะแบ่งออกเป็น2โซนค่ะถ้าเป็นโซนทางด้านข้างนะคะจะใช้เป็นในส่วนของห้อง steam room ค่ะแล้วก็มีห้องอาบน้ำให้ด้วยค่ะ
ว้าวทางนี้นี่ครับ
ทางนี้ทางนี้ ได้ ใช่ค่ะทางโครงการจะเดินเชื่อมมานะคะเป็นในส่วนของ Ice Cape Garden ค่ะก็จะเป็นพื้นที่สีเขียวของทางโครงการนะคะมีพื้นที่สำหรับการนั่งเล่นพักผ่อนค่ะแล้วก็เดินเชื่อมมานะคะจะเป็นในส่วนของสระว่ายน้ำค่ะ
ว้า ว
สระว่ายน้ำที่นี่นะคะจะเป็นระบบเกลือค่ะความลึก 1.2 เมตรแล้วก็ยาว half โอลิมปิก 25 เมตรเลยค่ะสามารถออกกำลังกายได้โซนนี้เลยค่ะว่ายออกกำลังกายได้เลย
ผมแอบเห็นส่วนนี้มีส่วนอ่างจากุซซี่ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะฟังก์ชันในสระว่ายน้ำนะคะจะมีในส่วนของอ่างจากุชี่ด้วยค่ะสามารถแช่ตัวผ่อนคลายได้ค่ะโซนด้านล่างนะคะก็จะมีแรงดันน้ำมาค่ะ ตรงนี้ก็จะขึ้นมานวดตัวได้เป็นการ relax ไปเรื่อยๆค่ะ
คือแบบหลังเลิกงานใช่ไหมครับคุณลูกศรว้าวตรงนี้ผมว่าได้ใช้งานจริงแน่ๆสำหรับบ้าน
ใช่ค่ะคุณเจแดน ใช่แล้วก็ ความพิเศษนะคะโซนนี้ตอนเย็นจะสวยมากๆเพราะว่าจะเป็น sunset ค่ะพระอาทิตย์จะตกโซนนี้พอดีค่ะคุณเจแดน
อา ใช่เป็นโซนแบบแดดตกพอดีตรงนี้
ใช่ ค่ะแล้วก็ความพิเศษเลยตรงนี้ค่ะออกแบบเป็นลักษณะฮวงจุ้ยด้วยค่ะ
อา
พื้นที่หน้าโครงการนะคะจะเป็นแม่น้ำรับทรัพย์แล้วก็ตัวอาคารเปรียบเหมือนภูเขาค่ะ
อา ว้าว
ใช่
อ๋อหน้าทะเลหลังภูเขาใช่ไหมครับตรงนี้อาความเชื่อจีนเพิ่มเติมเข้ามา
ถูกต้องค่ะ จริงค่ะ ใช่ เดี๋ยวเราไปชมส่วนกลางชั้น 23 กันนะคะคุณเจแดนอันนี้เป็นไฮไลท์ของโครงการเลยแต่ว่าก่อนไปชมส่วนกลางเดี๋ยวลูกศรพาแวะชมรูปแบบห้องก่อน
ได้เลยครับผมคุณลูกศร
นะคะ
ที่โครงการเหมือนผมดูข้อมูลคร่าวๆน่าจะมีเป็น2รูปแบบใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะที่นี่จะมีรูปแบบห้อง Simplex แล้วก็ Duo Space ค่ะเป็นรูปแบบห้อง2ชั้นนะคะเพดานสูงโปร่ง
อา
4.2 เมตรเลยค่ะ
ได้เลยครับเดี๋ยววันนี้รบกวนแบบคุณลูกศรพาผมดูทั้งสองรูปแบบเลยได้ไหม
ยินดีค่ะคุณเจแดน
ตอนนี้มีโปรโมชั่น
ตอนนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้างคะคุณเจแดน
อาโปรโมชั่นของโครงการนะครับตอนนี้ก็คือเป็นห้องราคาเริ่มต้นนะครับผมที่2.79 ล้านบาท ครับผม
ผ่อนเริ่มต้นเพียง 8,900 บาทเท่านั้นเองเนาะคุณเจแดน
ใช่ ครับตรงนี้
รูปแบบห้องที่จะพาไปชมสวยมากๆค่ะแล้วก็ลูกศรซื้อที่นี่อยู่เองเหมือนกันค่ะคุณเจแดนเป็นแปลนนี้เลย
เซลล์ยังซื้อเองผมว่าต้องมีอะไรดีแน่ๆตรงนี้
ถูกต้องค่ะ
ชั้นที่12
12 ค่ะ ได้ค่ะแล้วก็ตัวลิฟต์ของโครงการนะคะจะเป็นระบบล็อกชั้นด้วยค่ะ
อา
ไปชั้นส่วนกลางแล้วก็ชั้นที่พักอาศัยได้อย่างเดียวนะคะ
อืม
แล้วก็ความพิเศษเลยเป็นระบบแบบ high speed ด้วยค่ะ1ฟลอร์ต่อ1วินาทีเท่านั้นเองค่ะคุณเจแดนความเร็ว
เร็วจริงๆครับตรงนี้
ใช่ค่ะ เชิญค่ะ ห้องออกแบบเป็นรูปแบบโครงการนะคะออกแบบเป็นลักษณะปีกนกค่ะก็จะมีทั้งหมด2ฝั่งนะคะคุณเจแดน
ตรงสองฝั่งเลยด้วยกัน
ใช่ค่ะ รูปแบบแรกที่เราจะมาชมนะคะจะเป็นรูปแบบ one bedroom smart kitchen ค่ะเป็นแปลนที่นิยมแล้วก็รูปแบบที่นิยมที่สุดแล้วก็ขายดีมากๆค่ะ
อา
ค่ะเปิดเข้ามานะคะจะเป็นในส่วนของโซน living room ค่ะ ข้อดีเลยก็คือสามารถแบ่งฟังก์ชันแต่ละฟังก์ชันในห้องนะห้องนี้ได้อย่างลงตัวเลยค่ะ โซนนี้นะคะจะเป็นห้องนั่งเล่นค่ะ โครงการส่งมอบแบบ fully fitted นะคะ มีการ built in ให้แทบทุกส่วนแล้วค่ะ
ว้าว
ใช่ ตั้งแต่ส่วนนี้เลยนะคะ ก็จะมีเป็นตู้อเนกประสงค์ด้วยค่ะ ในโซนนี้ค่ะ โครงการจะมีการ built in ในส่วนของชั้นวางรองเท้าให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใช่ค่ะโซนนี้ค่ะ
โอ้โหคือมีให้ครบเลยใช่ไหมครับตรงนี้
ครบเลยค่ะ มีช่องระบายอากาศให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ด้วยความที่ประเทศไทยเป็นแดดอ่ะเป็นร้อนชื้นเนาะคุณเจแดนเราดีไซน์ช่อง
ใช่ครับผม พอมีฝนตก
ใช่ดีไซน์ช่องเก็บร่มให้เรียบร้อยแล้วค่ะ
เพิ่มเติม โอ้โหคือเขามีการคิดมาให้เราเรียบร้อยแล้ว
ใช่ ถูกต้องค่ะ แล้วก็มีการ built-in ชั้นวางทีวีให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
อ่า
ได้ค่ะ แล้วก็ความพิเศษเลยค่ะ โครงการแบ่งสัดส่วนด้วยประตูบานสไลด์ถึง 3 ตอนค่ะโซนนี้ ข้อดีตรงนี้ค่ะทำให้ห้องดูโปร่งแล้วก็โล่งมากๆค่ะ
อ่าห้องดูโปร่งมากยิ่งขึ้นเพิ่มเติมไป
ใช่ ค่ะ ถัดมาทางด้านโซนนี้นะคะ จะเป็นตู้เสื้อผ้าของทางโครงการค่ะ มีการ built-in ให้พื้นจรดฝ้าเลยค่ะ
ว้าว ตู้ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับเนี่ย
ใช่ใส่เสื้อผ้าได้เยอะมากค่ะคุณเจแดนใช่แล้วก็มีฐานเตียงให้เรียบร้อยนะคะ
เพิ่มเติมจาก
ตรงฐานเตียงจะมีในส่วนของลิ้นชักให้เรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ
อ่า ลิ้นชักเพิ่มเติมใช่ไหมครับเพิ่มเก็บของ
ใช่ค่ะ เป็น queen size 5 ฟุตค่ะได้แล้วก็ไฮไลท์ของโครงการเลยนะคะ
อ่า
จะเป็นครัวปิดติดกับระเบียงค่ะ มีประตูบานสไลด์กั้นให้ทั้งหมด 3 ตอนนะคะ สามารถระบายกลิ่นออกโซนนอกระเบียงได้ค่ะคุณเจแดน
อ่าเรียบร้อยมีให้เลยเผื่อทำครัวใส่กับข้าวเพิ่มเติมนะครับตรงนี้สามารถแบบเปิดระบายอากาศได้เลย
ใช่ ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็โครงการดีไซน์เคาน์เตอร์ครัวให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีเตาไฟฟ้าให้ 2 หัวนะคะ เป็นยี่ห้อเมกนำเข้าจากอิตาลีด้วยค่ะ
อ่า ครับผม
แล้วก็ดีไซน์ช่องเก็บของนะคะ ที่จัดระเบียบของค่ะคุณเจแดน
ช่องใส่ช้อนเยอะมากๆเลยครับ
ถูกต้องค่ะ แล้วก็เน้นพื้นที่ใช้สอยอย่างคุ้มค่าเลยค่ะคุณเจแดน โซนนี้นะคะความพิเศษเลยก็คือจะเป็นในส่วนของที่พักของค่ะ
อ่า
แล้วก็พลิกขึ้น ทำเป็นเขียงได้ด้วยค่ะ
ว้าว
ใช่
คือออกแบบมาให้แบบเรียบร้อยเลยตรงนี้
ถูกต้องค่ะคุณเจแดน อันนี้เป็นแปลนที่นิยมแล้วก็ขายดีมากๆค่ะคุณเจแดน เชื่อมมาตรงนี้นะคะ สามารถทำเป็น โต๊ะแต่งหน้าได้ค่ะคุณเจแดน
อ่า มาครับเพื่อแบบจุดหนึ่ง
ก็จะเชื่อมกับตัวห้องน้ำเลยค่ะ ส่วนห้องน้ำนะคะก็จะเป็นกระจกแบบเต็มบานเลยค่ะ มีการแบ่งกั้นโซนเปียกแล้วก็โซนแห้งค่ะ อยู่2ท่านกว้างมากๆค่ะ ใช่
สบายเลยตรงนี้
แล้วก็ดีไซน์ช่องเก็บของให้เรียบร้อยแล้วนะคะ โซนนี้ สามารถเก็บของได้เยอะมากๆค่ะ เป็น
หลักๆเหมือนโครงการน่าจะมีการ built-in มาให้เกือบหมดแล้วใช่ไหมครับลูกของ
ถูกต้องค่ะ จริงๆขาดแค่เฟอร์นิเจอร์ลอยตัวก็สามารถเข้าอยู่ได้แล้วค่ะคุณเจแดน
อืมเพราะเหมือนตู้เสื้อผ้าตัวฐานเตียงตัวแอร์เนี่ยคือติดตั้งให้เรียบร้อย
ถูกต้องค่ะ ห้องนี้พักอาศัย 1-2 ท่านสบายๆเลยค่ะคุณเจแดน ใช่ แล้วก็ยังไม่หมดนะคะ จะมี rare unit ของทางโครงการด้วย
อ่า
เป็นรูปแบบ Duo Space ค่ะ เป็นห้องรูปแบบ 2 ชั้นนะคะ เพดานสูงโปร่ง 4.2 เมตรเลยค่ะ
ได้เลยครับเราไปชมกันดีกว่า
ได้ค่ะ แล้วก็ความพิเศษเลยจะมีแค่ 4 ชั้นเท่านั้นค่ะ ที่เราจัดทำเป็นรูปแบบห้อง Duo Space นะคะ ก็จะมีชั้น 4 ชั้น 21 22 แล้วก็ 23 ค่ะ
ก็คือมีแค่4ชั้นของทางโครงการ
ถูกต้องค่ะ
พิเศษมากๆเลย
เดี๋ยวพาไปชมกันที่ชั้น 21 นะคะ
ได้เลยครับ ใช่ครับ
เชิญค่ะ เดี๋ยวหลังจากพาชมห้องเสร็จจะพาไปชมส่วนกลางที่เป็นไฮไลท์เด็ดของทางโครงการเลยค่ะ อันนี้แอบเห็นในส่วนของ Sky Theater นะคะดูหนังแบบ outdoor บนดาดฟ้านะคะ
อ่า ก็คือบนดาดฟ้ามีโซนดูหนังได้เหรอครับ
ถูกต้องใช่ค่ะ นี่เป็นไฮไลท์เลยฉายหนังตอน2 ทุ่มค่ะคุณเจแดน
อ่า
ใช่เดี๋ยวลูกศรพาไปชม
มีออกเป็นรอบหนังด้วยเขา
ถูกต้องค่ะ เชิญค่ะ เดี๋ยวก่อนไปชมลูกศรพาชมอีกรูปแบบห้องก่อนนะคะ
ได้เลยครับคุณลูกศร อ่าพอเป็นห้องแบบ duo space เพดานแบบค่อนข้างสูงนะครับตรง corridor
ใช่โซน corridor สูงมากๆ สูงโปร่งมากๆค่ะ
อ่า เป็นห้องสองชั้นใช่ไหมครับผม
ถูกต้องค่ะคุณเจแดน
ได้เลย
โอ้โห เปิดเข้ามากว้างมากๆค่ะคุณเจแดนได้วันนี้เราอยู่กับห้อง
ว้าว
One Bedroom Duo Space นะคะ พื้นที่ใช้สอยรวมบนล่างอยู่ที่ 35 ตารางเมตรค่ะ เพดานสูงถึง 4.2 เมตรเลย เดี๋ยวเรามาดูว่าแต่ละฟังก์ชันโครงการจัดประมาณไหนเนาะคุณเจแดน
ได้เลยครับผม
ได้เริ่มตั้งแต่โซนนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของโซน living room ค่ะ เราสามารถดีไซน์การใช้สอยการใช้ชีวิตภายในตัวห้องนี้ได้เลยเนาะคุณเจแดนลูกค้าบางท่านก็จะวางเป็นในส่วนของโต๊ะทำงานโซนนี้ค่ะ เพราะโครงการให้กระจกแบบบาน ใหญ่เลย
full frame เลย
สามารถ take view ในส่วนของ City View โซนด้านนอกได้ค่ะ
ได้ครับตรงนี้แบบถ้าทำงานแบบมองวิวข้างนอกก็จะสวยน่าดูคุณลูกศร
ใช่ค่ะ ลูกค้าที่แบบ work from home อะค่ะ ชอบแปลนนี้เยอะมากๆค่ะ
อ่า ครับผม
เดี๋ยวเราลองขึ้นไปชมชั้นลอยดูค่ะ
ได้เลยครับ
ห้องนี้ก็จะแบ่งโซนห้องนั่งเล่น แล้วก็ชั้นลอยโซนด้านบนนะคะ
อ่าคือแบ่งแยกแบบเป็นสัดส่วนอย่างชัดเจนเลย
ถูกต้องใช่ค่ะคุณเจได ได้ โซนด้านบนนะคะ โครงการมีการ built-in ฐานเตียงให้เรียบร้อยค่ะ ขนาด Queen Size 5 ฟุตนะคะ
ว้าว
แล้วก็มาพร้อมกับ Walk-in Closet ขนาดใหญ่ด้วยค่ะคุณเจแดน
เพิ่มเติมค่ะ
ใช่
ผมแอบเห็นเขามีตัวฉากกั้นให้ด้วยเพิ่มเติม
ใช่ค่ะ โซนนี้จะมีในส่วนของประตูบานสไลด์กั้นให้
แยกเป็น closet ไปเลย
3 ตอนค่ะ ลูกค้าบางท่านก็สามารถติดตั้งผ้าม่านโซนนี้ได้ค่ะ
อ่า
เพิ่มความเป็น private ได้นะคะ
ยิ่งกว่าเดิมใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
ตู้เสื้อผ้าโหมีช่องเยอะมากๆนะครับตรงนี้
ใช่ใหญ่มากๆเลยค่ะคุณเจแดน
อ่า เพิ่มเติมแอร์โครงการให้ทั้งสองตัวเลยใช่ไหมครับ
ซัม ถูกต้องค่ะ เป็น 24,000 TBU แล้วก็ 12,000 ค่ะคุณเจแดน ใช่
ค่อนข้างเป็นตัวใหญ่เลยทีเดียว
ใช่ค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากมีบ้านใจกลางเมืองค่ะ ลูกศรมองว่าแปลนเนี้ยตอบโจทย์มากๆค่ะ
อ่า
พอให้อารมณ์เหมือนการพักอาศัยอยู่ที่บ้านเลย แต่เราได้ทำเลที่สามารถเดินทางสะดวกมากๆค่ะ
จริงครับห้องนี้โปร่งมากๆเลย
ใช่ค่ะคุณเจแดน
ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่บ้านเลยจริงๆครับถ้าเป็นแปลนนี้
ถูกต้องค่ะ
ค่อนข้างโปร่ง
สามารถ วาง sofa bed โซนนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะทำเป็นอีกเตียงนอน
อ่าเผื่อแบบเพื่อนมาหาก็ดึงได้เพิ่มเติม
ถูกต้องใช่ค่ะ ใช่ แล้วก็เราจะเดินเชื่อมมาส่วนของเคาน์เตอร์ครัวนะคะ ก็จะมีประตูบานสไลด์กั้นให้ 3 ตอนนะคะ โซนนี้เป็นครัวแบบหน้ากว้างมากๆค่ะคุณเจแดน มีการ built-in เคาน์เตอร์ครัวให้เรียบร้อยนะคะก็จะมีเตาไฟฟ้าให้
ว้า ว
2 หัวเหมือนกับห้องรูปแบบเมื่อสักครู่เลยค่ะ แล้วก็ข้อดีของห้องนี้นะคะ เราจะมีspace พื้นที่อีกเยอะเลยที่สามารถ built-in
อ่า
ของโซนนี้ได้ค่ะ
เป็นตู้เก็บของเพิ่มเติมก็ได้ใช่ไหมครับตรงนี้
ใช่ค่ะ สามารถวางเป็นโต๊ะรับประทานอาหารหรือว่าเป็นตู้ได้
อ่าเพิ่มเติม
หรือบางท่านทำเป็นเคาน์เตอร์บาร์ได้ค่ะคุณเจแดน
อ่าเพราะพื้นที่เนี่ยค่อนข้างดี
ใช่ค่ะ แล้วก็สุขภัณฑ์ในห้องน้ำนะคะ โครงการแบ่งกั้นโซนเปียกโซนแห้งให้เรียบร้อยค่ะ
อ่าครับ
ให้กระจกแบบเต็มบานเช่นเดียวกัน
เป็น full frame เลยตรงนี้
ใช่ค่ะ แล้วก็สุขภัณฑ์แบบ wall hung ด้วยค่ะ เป็นแบบลอยตัวนะคะ มีการเจาะบล็อกใส่ของให้เรียบร้อย ดีไซน์ให้เรียบร้อยค่ะ
ผมแอบเห็นมีตัวของปลั๊กไฟให้เพิ่มเติมให้ด้วยใช่ไหมครับตรงนี้
ถูกต้องใช่ค่ะคุณเจแดนโซนนี้จะมีปลั๊กไฟในห้องน้ำให้นะคะสำหรับใครที่มีไดร์เป่าผมก็เป่าผมในห้องน้ำได้เลย
ว้าว เป่าผมได้เลยอาบน้ำเสร็จเป่าต่อได้เลย
ถูกต้องแล้วเรื่องเสียงไม่ต้องกังวลเลยค่ะ โครงการมีการใส่ที่ซับเสียงให้เรียบร้อยนะคะ
อ่า
ตอนนี้จะสามารถซับเสียงได้1ระดับค่ะ ก็จะมีทั้งประตูห้องน้ำแล้วก็ประตูหน้าห้องเลยค่ะ
อ่าสวนาห้องก็มีเพิ่มเติมไปด้วยเพิ่มความ
ใช่ค่ะ
private ยิ่งกว่าเดิม
เราใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆทุกส่วนเลยค่ะได้ค่ะโอเคเป็นยังไงบ้างคะรูปแบบนี้คุณเจแดน
ค่อนข้างสวยมากๆเลยครับคือห้องดูโปร่งยิ่งกว่าปกติมากๆเลย
อืม ใช่ค่ะเดี๋ยวเราไปชมเป็นส่วนกลางชั้นไฮไลท์ของทางโครงการเลยเนาะ
อ่าที่คุณลูกศรแจ้งผมเมื่อสักครู่
ถูกต้องค่ะสวยมากๆเลยแล้วยิ่งช่วงเย็นสวยมากๆค่ะคุณเจแดนเห็นวิวแบบ190องศาของลาดพร้าวบางกะปิเลยค่ะ
ได้เลยครับ ว้าว
จริงๆเห็นไกลถึงตึกใบหยกเลยนะคะ
ตึกประโยคเลยเหรอครับที่นี่
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราลองขึ้นไปชมกัน
ได้เลยครับคุณลูกศร
ได้เช่นค่ะ
จะเป็นชั้นส่วนกลาง23ใช่ไหมครับตรงนี้
ถูกต้องใช่ค่ะ
ตอนนี้เหลือเยอะไหมครับห้อง
ตอนนี้ว่างขายน้อยมากๆแล้วค่ะใครที่สนใจอยากให้แนะนำรีบเข้ามาดูค่ะใช่ว่างขายน้อยมากๆแล้ว
ใช่ครับ
บางเป็นห้องใกล้โซเอาแล้วนะคะ อย่างรูปแบบ one bedroom duo space ค่ะ ตอนนี้ว่างขาย 1 ห้องสุดท้ายแล้ว
ว้าว
ขนาด 22.5 ตารางเมตรค่ะ
ขายดีมาก
ใช่ มาถึงจุดไฮไลท์ของทางโครงการนะคะ จะเป็นในส่วนของ Sky Social Lounge ค่ะ ก็จะเป็นพื้นที่สำหรับการนั่งเล่น นั่งทำงานได้ค่ะ เพราะโครงการก็มีฟรี Wi-Fi แล้วก็ปลั๊กชาร์จให้ทุกจุดเหมือนกันค่ะ
ๆอ่า อ๋อส่วนกลาง23ก็มีตัวของตัวนี้เพิ่มเติมให้เหมือนกัน
ถูกต้องค่ะแล้วก็ออกแบบกระจกแบบบานใหญ่เลยสามารถ
ว้าว
take view ส่วนด้านนอกได้ค่ะ จริงๆมองเห็นราชมังด้วยค่ะคุณเจแดน
อ่า
ใครที่เป็นสายดูคอนเสิร์ตเนาะก็ใกล้มากๆค่ะราชมัง
ดู เพื่อพี่ลิซ่ามาตรงนี้ตอบโจทย์เลยเพิ่มเติม
ถูกต้องค่ะใช่ จริงๆเห็นถึงตึกใบหยกเลยค่ะคุณเจแดนทางด้านโซนนี้ค่ะ
อ่า ตึกประโยคเลย
ข้อดีของโครงการนะคะจะเป็นตึกสูงตึกเดียวในทำเลนี้เลยค่ะ
อ่าครับผม
ใช่
ผมเป็นชั้นบนนี้ส่วนของโซฟาที่นั่งค่อนข้างเยอะใช่ไหมครับคุณลูกศร
ใช่ค่ะเรามีรองรับทั้งรูปแบบ2ที่นั่งค่ะแล้วก็จะเป็นในส่วนของรูปแบบเป็นกลุ่มด้วยนะคะ
อ่า
ตรงพื้นที่สกายเลาค่ะ
ครับผม เพิ่มเติม
ใช่ค่ะ
ผมเห็นตามจุดต่างๆมีปลั๊กไฟค่อนข้างเยอะนะครับคุณลูกศร
ใช่ค่ะโครงการมีปลั๊กไฟให้ทุกจุดเลยรองรับสำหรับลูกบ้านที่ work from home สาย work from home เลยค่ะแล้วก็ลูกศรจะพามาดูเสน่ห์ของทำเลลาดพร้าวบางกะปิแล้วก็เสน่ห์ของ สิ่งอำนวยความสะดวกรอบโครงการนะคะ
ยินดีมากๆเลยครับคุณลูกศร
ใช่ค่ะโซนนี้นะคะโครงการจะใกล้กับ
ว้าว
MRT สถานีบางกะปิ 200 เมตรเท่านั้นค่ะนั่งไป 1 สถานีนะคะ Interchange สายสีส้มค่ะซึ่งจะวิ่งเส้นมีนบุรีไปศูนย์วัฒนธรรมนะคะแล้วก็สามารถเดินเท้าไปเดอะมอลล์บางกะปิได้เลยค่ะฝั่งตรงข้ามก็จะมีแมคโครด้วยนะคะมี KFC ตีน้อยด้วยค่ะใครที่เป็นสายกินนะคะอยู่ทำเลนี้ดีมากๆค่ะ
ตอบโจทย์
ใช่ค่ะ
ของกินเยอะมากครับแถวนี้
ถูกต้องค่ะ
อ่า
ได้นอกเหนือจากนี้นะคะด้านข้างของโครงการก็จะมีในส่วนของโรงพยาบาลเวชธานีด้วยค่ะ
อ่า ใช่ผมแอบเห็นอยู่
เป็นโรงพยาบาลชั้นนำด้วย
อ่า
เป็นระยะทางที่สามารถเดินเท้าไปได้เลยค่ะคุณเจแดนแค่170 เมตรเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวลูกศรพาไปชมข้างบนนะคะจะเป็นในส่วนของห้อง Co-Kitchen Space นะคะ
โอ้โหแสดงว่าสามารถแบบทำกับข้าวเพิ่มเติมได้ใช่ไหมครับตรงนี้
ถูกต้องใช่ค่ะ สำหรับใครที่อยาก จัดปาร์ตี้ hang out อะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ต้องออกไปไหนโครงการมีให้เรียบร้อยแล้วค่ะคุณเจแดน
อ่า
ด้านบนนะคะก็จะมีเตาไฟฟ้าให้เรียบร้อยแล้วด้วยค่ะแล้วก็มีตู้เย็นบริการด้วยค่ะคุณเจแดน
ว้าว
เชิญค่ะโซนนี้นะคะก็จะมีในส่วนของห้อง Co-Kitchen เนาะสามารถ Booking เป็น
ครับผม
private ได้ค่ะอย่างคุณเจแดนอยาก ทำอาหารกับทางครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะสามารถ
อ่า
Booking ห้องนี้ได้ค่ะ
เพิ่มเติม
เรามีเตาไฟฟ้าให้ทั้งหมด4หัวนะคะ แล้วก็มีซิงค์ล้างจานแล้วก็ตู้เย็นให้เรียบร้อยค่ะอุปกรณ์ในการทำอาหารของโครงการก็มีให้เรียบร้อยแล้วนะคะคุณเจแดน
ครบจบเลยผมมองว่าจานชามช้อนส้อม
ถูกต้องใช่
มีมีดเพิ่มเติมด้วย
ถูกต้องค่ะก็คือไม่ต้องเอาอะไรมาเลยเอาแค่ของขึ้นมาทำเท่านั้นเองค่ะ
อ่า
แล้วก็มีตู้เย็น2ประตูขนาดใหญ่ด้วยค่ะคุณเจแดน
จริงครับเพิ่มเติมไปให้เลย
โอเค
มาแช่กับข้าวได้จริงจังเลยนะครับตรงนี้
ใช่เห็นส่วนกลางเยอะขนาดนี้ยังไม่หมดนะคะคุณเจแดนเราจะมีชั้นดาดฟ้าด้วยอันนี้เป็นไฮไลท์เลยค่ะ
ว้าว
เป็นยังไงบ้างส่วนกลางที่นี่เยอะมากๆค่ะ
เยอะมากครับ <laughs> เยอะมากๆครับผมส่วนกลาง
<laughs> เยอะมากๆค่ะใช้แทบไม่หมดเลยส่วนนี้แล้วเป็น
จริงๆผมบอกว่าวันหยุดก็แบบหยุดใช้ส่วนกลางก็หมดวันแล้วนะครับ
ใช่ แทบไม่ต้องออกไปไหนเลยค่ะคุณเจแดนแล้วก็โซนนี้นะคะโครงการเปิดมาจะเป็นในส่วนของ ปลูกผักสวนครัวค่ะ
ว้า
นะคะโครงการก็จะมีในส่วนของโหระพาอัญชันแล้วก็ต้นทับทิมให้เรียบร้อยค่ะ
โอ้โหคือครบเลย
ครบค่ะ
สายทำกับข้าวคือใช้งานได้เลยครับตรงนี้
ใช่ค่ะ
โอ้ยแอบเห็นรถเมลี่ด้วย
อันนี้กำลังโต ถูกต้องค่ะ
คือต่างชาติเพิ่มเติม
ใช่ นะคะ
ข้างบนลมแบบค่อนข้างโฟลว์เลยครับคุณลูกศร
ใช่ ลมพัดผ่านตลอดค่ะโซนนี้
อา
เดี๋ยวลูกศรลองพาไปชมเป็น Sky Theater ค่ะ
ได้เลยครับว้าวที่เป็นดูที่ดูหนังใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ นิติก็จะเปิดฉายหนังบนดาดฟ้านะคะ เป็นกิจกรรมที่ทำให้ลูกบ้านเข้ามาดูด้วยกัน
ว้าว
แล้วก็พบปะสังสรรค์กันค่ะ
อันนี้ผมไม่ค่อยเห็นที่ไหนมีนะครับคุณลูกศร
ใช่ เป็นจุดไฮไลท์จริงๆค่ะ
เพิ่มเติม
ใช่ก็จะทำเป็นลักษณะพื้นที่นั่ง slope ลงมานะคะ แล้วก็
ครับผม
ฉายโปรเจคเตอร์โซนนี้ค่ะคุณเจแดน
อาจะเป็นโซนนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็ดูหนังได้เลย
เพิ่มเติม
นิติจะจัดฉายเดือนละ4ครั้งค่ะคุณเจแดน
อา ก็คือเป็นทุกเย็นวันศุกร์
ถูกต้องค่ะ
เพิ่มเติม นะครับเลิกงานมาเหนื่อยๆดูหนังแบบโอ้โฮน่าจะฟินและช่วงเย็นนะครับลมค่อนข้างโฟลว์ข้างบน
ใช่ค่ะ ลมดีมากๆค่ะ แล้วก็โซนเนี้ยเห็นวิว 360 องศาเลยค่ะคุณเจแดน เราก็จะมี Sky Jogging Track ด้วยนะคะ
อา
สำหรับลูกค้าที่ไม่อยากออกกำลังกายโซน indoor นะคะ ก็สามารถขึ้นมาออกกำลังกายโซน outdoor ได้
Outdoor อา
ยกสวนสาธารณะขึ้นมาบนดาดฟ้าเลยค่ะคุณเจแดน
ตรงนี้
ใช่
เหมือนสวนสาธารณะจริงๆครับแบบมีแบบต้นไม้หลายพันธุ์แล้วก็ในส่วนของลู่วิ่งเพิ่มเติมไปด้วย
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ ระยะทางวิ่งวนนะคะ ประมาณ 200 เมตรว่าวิ่งออกกำลังกายได้แบบเต็มที่เลยค่ะตัวนี้
โอ้โฮ 5รอบก็โลหนึ่งเอาเรื่องอยู่นะครับได้เหงื่อเลย
ใช่ค่ะ ใช่แล้วก็นี่จะเป็นจุดไฮไลท์เลยเห็นวิว
เพิ่มเติม
360 องศาเลยค่ะคุณเจแดน
วิวสวยมากครับผมว่ายิ่งช่วงเย็นยิ่งแดดเบากว่าเนี้ยครับแบบน่าออกกำลังกายมากๆเลยข้างบน
ใช่ ค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของพระอาทิตย์ตกดินฝั่งนี้พอดีค่ะเป็น
อา
sunset สวยมากค่ะ
ผมไม่ค่อยเห็นตึกแบบตึกสูงในโซนละแวกนี้เลย
ถูกต้องโครงการเป็นตึกสูงตึกเดียวในทำเลนี้เลยค่ะคุณเจแดน
อา ช่วงเย็นผมว่าพระอาทิตย์ตกดินต้องค่อนข้างสวยแน่
ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีโซนพื้นที่นั่งเล่นแล้วก็ยืดเส้นยืดสายนะคะคุณเจแดน
ๆอาเพิ่มเติมมาให้ตรงนี้ด้วย
ใช
ครบ่เลยเหมือนสวนสาธารณะจริงๆเลยครับ
ถูกต้องค่ะแล้วเรื่องทำเลก็คือดีมากๆค่ะใกล้โรงพยาบาลด้วยค่ะอย่างทางโซนด้านข้างอย่างที่ลูกศรแจ้งไปนะคะก็จะเป็นในส่วนของโรงพยาบาลเวชธานีด้วยค่ะ
ตรงนี้เลย
ได้ใช่ค่ะ
โอ้โฮใกล้มากๆเลยครับคุณลูกศร
ในระยะทางที่สามารถเดินเท้าไปได้เลยค่ะคุณเจแดนจะเป็นโรงพยาบาลเวชธานีนะคะ
อาอ๋อผมเคยเห็นอยู่เป็นโรงพยาบาลที่เด่นเรื่องรักษาการรักษาสมองกับหัวใจใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะจะโดดเด่นในเรื่องของสมองแล้วก็หัวใจค่ะ
อา
ด้านในจะเหมือน community mall เลยนะคะก็จะมีร้านอาหารด้วยค่ะคุณเจแดน
เพิ่มเติมไปด้วยโอ้โฮ
ใช่ ค่ะ
ค่อนข้างใหญ่
ใกล้มากๆค่ะ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเห็นทำเลที่สามารถเดินเท้าไปทั้งห้างรถไฟฟ้าโรงพยาบาลได้นะคะ
ใช่ครับผม
ถูก
แล้วถ้ามีก็คือมันราคาค่อนข้างแบบสูงมากๆเลย
ใช่ค่ะโอกาสนี้ก็จะเป็นโอกาสพิเศษของทางโครงการนะคะเรามีการ ร่วมแคมเปญกับ LINE Pay ด้วยค่ะรับ
อา
point มูลค่าสูงสุด 50,000 บาทค่ะ
ว้าว
1 point มีมูลค่าเท่ากับ 1 บาทค่ะคุณเจแดนแล้วก็ราคาพิเศษของทางโครงการถ้าใครสนใจนะคะราคาเริ่มต้น 2.79 ล้านบาทเท่านั้นค่ะ
อาผ่อนเริ่มต้นนะครับผมเพียงแค่ 8,900 บาทเอง
ถูกต้องค่ะ
ช่วงนี้โพรโมชันเยอะมากๆเราขายในราคาของห้องเปล่านะครับผมแต่ว่าในส่วนของ
ใช่ ได้แล้วก็ได้ห้องตกแต่งครบพร้อมเข้าอยู่ด้วยค่ะยังไม่หมดนะคะยังได้เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหมด5รายการด้วยค่ะ
สามารถคือยกกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลย
ถูกต้องแล้วก็ยังไม่หมดค่ะเรายังให้อยู่ฟรีทั้งหมด1ปีหรือ12 เดือนเท่านั้นค่ะ
ว้าว
เยอะมากๆค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ inbox เข้ามาสอบถามผ่านช่องทางเพจ The Origin ลาดพร้าวบางกะปิได้ค่ะ ก็จะมีช่องทาง Facebook แล้วก็ Line Official นะคะ หรือใครอยาก walk in เข้ามาโครงการได้ไหมคะคุณเจแดน
ได้เลยครับผมพี่เจ้าหน้าที่โครงการก็คือน่ารักมากๆครับ
ใช่ค่ะ ใครอยากได้คอนโดติดถนนใหญ่ตึกสูงนะคะ ทำเลดีมากๆ ใกล้รถไฟฟ้า ใกล้ห้าง ใกล้โรงพยาบาลค่ะ แล้วก็รูปแบบห้องตอบโจทย์มากๆค่ะ สามารถทักเข้ามาสอบถามกันได้นะคะ ยินดีดูแลมากๆค่ะ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
สวัสดีครับผม
ขอบคุณค่ะ